สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำคลิป What's on my iPad กันนะคะ เป็นคลิปที่มิงรู้สึกว่าอยากจะทำนะคะ เพราะว่าเราได้เปลี่ยน iPad แล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้แบบว่ามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเลย ก็หลังจากที่มีคอมเมนต์มานะคะว่าพี่มิงเปลี่ยน iPad หรอ ใช่ค่ะคือเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ ก็ได้สักพักแล้วแหละ แล้วก็เครื่องอันเก่านะคะ ก็ให้แม่ใช้ เพราะว่าตอนมีอยู่เครื่องเดียวแย่งกันใช้มากเลยแม่เอาไปใช้มิงก็ไปใช้ก็เลย โอเค ซื้อใหม่เลยแล้วกันเนาะ ก็ได้มาเป็นรุ่นนี้นะคะ เป็น iPad Pro 2020 11 นิ้วนะคะ ตอนมิงซื้อใช่มิงซื้อเครื่องซื้อ Apple Pencil แล้วก็ซื้อเคส แล้วก็ติดฟิล์มในช็อปเลยนะคะ รวมทั้งหมดก็ 30,000 กว่าบาทนะคะ ที่ตัดสินใจซื้ออีกเครื่องหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่ามันจำเป็นต่อชีวิตประจำวันมิงนะ ทั้งใช้เรียน ใช้เรียนก็สำคัญมากเลยนะ ช่วงนี้ก็เป็นเข้าสู่ช่วงเรียนออนไลน์อีกแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ทั้งจดสรุปคือโรงเรียนมิงเขาจะมีหนังสือให้ด้วย แล้วก็จะให้เป็นไฟล์หนังสือด้วยจะได้ไม่ต้องแบกหนังสือนะคะ อันนี้ก็สะดวกมากเพราะว่ามิงก็โหลดไฟล์ใส่ใน iPad ก็คือใช้ iPad เรียนได้เลยแบบสะดวกจริงๆนะคะ นี่จะเป็นเคสนะคะ ก็ซื้อจากช็อป เป็นเคสสีดำแบบว่าธรรมดาเลยแบบนี้ แล้วก็ฟิล์มติดฟิล์มอะไรเรียบร้อยปุ๊บ นี่ก็จะเป็น Apple Pencil นะคะ เวลาชาร์จอะเขาจะเป็นแม่เหล็กแบบติดแบบแป๊กแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่หลุดด้วยนะคะ เดี๋ยวมิ้งถอดให้ดูตัวเครื่องกันหน่อยละกันเนาะ ซื้อเป็นสีเทา Space Gray มานะคะ แบบ2กล้องแล้วก็รุ่นนี้จะไม่มีปุ่ม home นะคะ รุ่นนี้จะเป็นแบบสแกนหน้าชึบเปิดได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวมิ้งจะอัดหน้าจอจากใน iPad มิ้งขึ้นตรงนี้ให้ดูด้วยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มที่หน้าจอ wallpaper นะคะ จะเป็นรูปนี้น่ารักมากๆ How to Understand NCT นะคะ อันนี้ก็จะเป็น wallpaper ด้านหลังนะคะ เป็นแบบว่า quote ให้กำลังใจตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็จะบอกว่าแอปของมิงนะคะ ก็มีอยู่2หน้านะมีเนี่ย เป็นแอปที่ทาง Apple ให้มาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นแอปที่มิงโหลดเอง ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มแอปที่มิงโหลดเองกันเลยนะคะ เพราะว่าแอปแบบ standard ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ โอเคค่ะ มาที่แอปแรกคือเพื่อนๆถามมิงว่าพวกสติกเกอร์แบบ PNG ที่มิงทำเอาไว้แต่ง story หรือเอาไว้แต่งรูปแต่งอะไรเงี้ย คือพี่มิงเอามาจากไหนใช่ไหมคะ คือจะบอกว่าบางอันนะมิงก็โหลดมาจาก Pinterest บ้าง Twitter บ้าง แต่ว่ามิงวาดเองด้วยนะคะ จากแอปนี้เลยค่ะ Apple Create นะแอปนี้ แล้วก็จะเอาไว้ทำปกคลิปด้วยนะคะ อันนี้ปกคลิปล่าสุดมิงก็ทำในนี้ นอกจากทำปกแล้วนะคะ ก็เอาไว้ทำเล็บด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นออกแบบเล็บที่จะทำนะ ก็ยังไม่มีโอกาสเอาแบบที่วาดเองเนี่ยเอาไปให้ร้านทำให้สักทีนะคะ ก็อย่างเช่นอันนี้นะที่มิงเอาไว้เรียน มิงก็เป็น save รูปมาจากใน Google ปกตินะคะ แล้วก็เอามาเขียนเพิ่มเติมเองทำให้แบบเราเข้าใจมากขึ้นนอกจากจะอ่านของคนอื่นอย่างเดียวนะคะ คือจริงๆแอปเนี้ยครบมากๆเลยนะ อย่างเช่นอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ PNG ที่ทำเอาไว้แบบตกแต่ง story เหมือนกันนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแอป Procreate ต่อไปนะคะ ต่อจาก Procreate ก็เอาไว้ทั้งใช้เล่นแล้วก็ใช้เรียนใช่ไหมคะ ก็คือแอป learnneo นั่นเองนะคะ ซึ่งช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่โควิดกลับมาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็เลยจะต้องเพิ่งเรียนออนไลน์กันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวมิ้งวันที่ 4 มิ้งก็จะต้องเรียนออนไลน์แล้วนะคะ นี่แอป learnneo เนี่ยเขาก็จะเป็นแอปที่ช่วยเราได้ดีมากๆ เป็นเหมือนการทบทวนหลังจากที่เราเรียนออนไลน์มาอีกทีนะคะ แอป learnneo เขาใจดีมากๆเลยนะคะ ทั้งโหลดฟรีเรียนฟรี แถมตอนนี้นะคะ ก็ยังแจกคลังข้อสอบแล้วก็สรุป short note อีกด้วยนะ คุ้มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมิ้งจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้โหลดกันที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของแอปกันก่อนเนาะ แต่ตอนนี้ในแอปนี้นะคะจะมีเป็นระดับป .5 นะคะถึงม .3 นะคะ ส่วนในอนาคตเนี่ยก็จะมีมปลายมาด้วยนะคะ ตอนที่มิ้งเรียนใช่ไหมพวกคณิตอะไรเงี้ยมิ้งก็จะเรียนของม .3 นะคะ เพราะบางทีเราเรียนในห้องเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยแม่นใช่ไหมเพราะว่าพื้นฐานอาจจะยังไม่แน่นเท่าไหร่ ก็มิ้งก็มาแบบเพิ่มพื้นฐานตัวเองให้มันแน่นด้วยแอปนี้นั่นเองนะคะ คือแอปนี้เขาจะมี 2 หมวดหมู่วิชา คือคณิตแล้วก็วิทยาศาสตร์นะคะ เป็นอะไรที่แบบเรียนในห้องอาจจะยังไม่ได้เข้าใจถ่องแท้ขนาดนั้นก็มาเรียนเพิ่มเติมได้ในแอปนี้เลยนะคะแล้วแอปนี้แบบน่ารักมหัศจรรย์มากๆ ก็คือเขาจะมีทั้งวิดีโออธิบายให้เราเข้าใจนะคะ จากคุณครูในแอปเลย แล้วก็จะมีบทสรุปสีสันน่ารักสดใสมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แล้วก็จะมีแบบทบทวนนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจก่อนที่เราจะไปทำข้อสอบกันอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าแอปกันก่อนนะคะ หน้าแอปเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่เราก็ลงชื่อนะคะ มิ้งก็ลงชื่อเป็นชื่อมิ้งกรวี ก็คือเนื้อหาในแอปเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาที่เราเรียนอยู่ในห้องเรียนของเรานั่นเองนะคะ แต่ว่าเขาจะทำมาแบบกระชับแล้วก็ให้เราเข้าใจมากขึ้นนั่นเอง อย่างเช่นรูปเลขาคณิตที่คล้ายกันสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปไปดูวิทยาศาสตร์กันบ้างนะคะว่ามีเรื่องอะไรบ้าง โครโมโซม DNA และยีน การแบ่งเซลล์ คลื่นแสง ระบบสุริยะ เดี๋ยวมินจะให้ดู แต่ว่าอันเนี้ยเขาไม่สามารถอัดหน้าจอได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆเนี่ยต้องลองไปโหลดแอปมาใช้กันดูนะคะ ดีขนาดนี้ไม่โหลดไม่ได้แล้วนะคะ แถมยังทดลองเรียนฟรีด้วย กดเข้ามาในเรื่องของระบบสุริยะใช่ไหมในเรื่องที่เราต้องการจะเรียน ก็จะเห็นได้เลยนะคะว่ามีแบบ หัวข้อ 1 หัวข้อ 2 ให้เราเลือกด้วย อันนี้มินกดเข้ามาที่องค์ประกอบของระบบสุริยะใช่ไหม เขาจะมีเนื้อหาเต็มเนี่ยก็คือจะเป็นไฟล์วิดีโอนะคะให้เรากดเข้าไปดูคือจะมีคุณครูสอนอยู่ในวิดีโอนะคะ แล้วก็จะบอกเลยว่าวิดีโอนั้นน่ารักมากๆ มีbackground CG อะไรคือแบบดูไม่เบื่อเลยจริงๆนะคะนี่มินดูมาแล้ว แล้วก็จะเป็นสรุปนะคะ สรุปอันนี้ก็คือจะมีให้ทุกบทเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นสีสันสดใสน่ารักมากๆ สามารถพกไปอ่านได้ทุกที่เลยนะคะ ถ้าเกิดเรียนในโทรศัพท์มือถือก็พกโทรศัพท์มือถือออกไปอ่านได้ หรือว่าเรียนใน iPad ก็เอา iPad ไปอ่านได้เลยนะคะ คือความสะดวกของแอปนี้ของเขานะคะ คือการที่เรียนที่ไหนก็ได้นะคะ เราพกเนี่ยสมาร์ทโฟนของเราหรือพก iPad ไปเนี่ย เราไปเรียนข้างนอกก็ได้ เรียนที่บ้านก็ได้ จะนอนเรียนนั่งเรียนอะไรก็ตามสะดวกเลยนะคะ ดีจริงๆเนาะจะมีให้ทุกเรื่องเลยนะคะ แต่มิ้งจะยกหัวข้อให้ดูเรื่องเดียวนะ เพราะว่าเรื่องอื่นต้องลองไปเปิดดูกันเองนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบทดสอบเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้เราก่อนที่จะไปเข้าห้องสอบด้วย นี่ค่ะแบบฝึกหัดก็ไปลองทำกันดูได้นะคะ ซึ่งแบบทดสอบเนี่ยก็จะมีทุกเรื่องเลยเหมือนกันนะคะ ทุกหัวข้อเลย และน้องๆม.3 เนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าบางคนก็จะไปต่อโรงเรียนอื่น ก็ต้องมีการสอบเข้าแข่งขันกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นมาลองทำข้อสอบก่อนนะคะ จะได้ไม่ตื่นสนามกัน แล้วก็จะได้คุ้นชินกับข้อสอบที่เราจะต้องไปเจอด้วยนะคะ ก็เป็นแอปที่มีประโยชน์สำหรับสถานการณ์ตอนนี้มากๆเลยนะคะ โอเค ได้รู้จากแอปดีๆแบบนี้แล้วเดี๋ยวมิ้งจะมาสอนโหลดกันนะคะ ซึ่งวิธีโหลดแล้วก็วิธีสมัครแอปเนี่ยก็ง่ายมากๆ กดเข้า App Store หรือ Play Store เลยนะคะ แล้วก็ search ชื่อแอปเข้าไปนะ คือแอป learnneo แล้วมิ้งก็จะกดโหลดเลยนะอันนี้มิ้งโหลดเรียบร้อยแล้วเนาะ มิ้งกด Open เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถเลือกระดับชั้นของเราได้ด้วยนะนี่มิ้งเลือกเป็นม.3 นะคะ ก็เข้าสู่ระบบ อันนี้มิ้งจะอธิบายให้ฟังนะคะ แต่ของมิ้งมีสมาชิกอยู่แล้วเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิก ก็เขาจะให้ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะคะ แล้วก็ใส่ไปเลยตุ๊ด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 เสร็จปุ๊บ รหัสเนี่ยที่ทางแอปจะส่งมาให้เราก็จะเด้งเข้ามาที่โทรศัพท์ของเรานะคะ แล้วเราก็เอาเลขที่เขาส่งมาให้เนี่ยเอามาพิมพ์ใส่เลยเป็น PIN QR code นะคะ แค่นี้เองเราก็จะได้เป็นสมาชิกของแอป learnneo เรียบร้อยนะคะ คือง่ายมากจริงๆ โหลดเสร็จก็สามารถทดลองเรียนฟรีได้เลย ง่ายมากๆ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยลองไปโหลดกันดูนะคะ นี่นะคะแอป learnneo เขาจัดแคมเปญพิเศษด้วยนะคะ ก็คือกิจกรรมโหลดแชร์ลุ้นนั่นเองนะคะ เพียงแค่เราโหลดแอป learnneo มานะคะ แล้วเราก็ลงทะเบียนเรียนหรือว่าสมัครสมาชิกที่มิ้งสมัครไปให้ดูเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่เพจ learnneo นะคะ แล้วเราก็แชร์โพสอะไรก็ได้ที่เราแบบเฮ้ยถูกใจเราอยากแชร์ แชร์ไปเลยค่ะ แล้วก็ติด #learnneo เพื่อนซี้วัยเรียน แล้วก็ #learnneo โคตรคูลนะคะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆก็จะได้มีสิทธิ์ลุ้น Samsung Galaxy Tab A8 จำนวน 2 รางวัลเลย และ Premium Code เรียนฟรีจำนวนอีก 15 รางวัลเลยนะคะ วันนี้ถึง 15 มกราคมนี้เท่านั้นนะคะ อย่าลืมไปโหลดไปเรียนไปแชร์ไปลุ้นกันเยอะๆนะคะ ต่อมานะคะช่วงโควิดเป็นอีกแอปหนึ่งที่มิ้งต้องใช้มากๆเลยนะคะ ก็คือแอป Microsoft Teams นะคะ คือเรียนออนไลน์อ่ะบางที่ก็จะใช้แอป Zoom กันใช่ไหมแต่โรงเรียนมิ้งจะใช้แอป Microsoft Teams นะคะ คือจะบอกว่าแอป Microsoft Teams มันเสถียรนะคะ แล้วก็มันสนุกตรงที่ว่าเราสามารถใส่ background ตอนเรียนได้นะคะ จะใส่แบบนั่งอยู่ในคอนเสิร์ต จะใส่นั่งอยู่แบบกับศิลปินที่ชอบก็ทำได้หมดเลย ก็เป็นอีกสีสันหนึ่งในการเรียนออนไลน์นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นแอป Word นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอปที่ใช้เรียนออนไลน์เหมือนกันนะคะ บางทีครูก็ให้งานมาทำแล้วก็มาทำใน Word เนี่ยแหละนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแอปแบบว่าหมวดหมู่ของ Entertainment นะคะ ก็คือจะมี YouTube Netflix แล้วก็ Line TV นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะซีรีส์ที่มิ้งติดมากๆเลยก็คือซีรีส์ Sweet Home นะคะ มันจะเป็นแนวแบบว่าไล่ฆ่าสัตว์ประหลาดอะไรเงี้ย อยากจะให้ทุกคนไปแบบดูจริงๆมันสนุกมากๆเลยอะต่อมานะคะ Entertainment อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแอปอ่านการ์ตูนนะคะ ก็จะมีจอยลดาแล้วก็เว็บตูนนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแอปที่เอาไว้ใช้หารูป wallpaper ต่างๆ หรือรูปแบบดีต่อใจต่างๆนะคะ ก็คือแอป Pinterest นะคะ ต่อมาจะเป็นหมวดหมู่ Photo and Video นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกที่ใช้แต่งรูปแล้วก็ตัดคลิปวิดีโอแต่งวิดีโอต่างๆนะคะ PicsArt อันนี้ก็ส่วนใหญ่มิ้งจะเอาไว้ใช้แบบว่า cut out อย่างเช่นทำปกใช่ไหมมิ้งก็จะตัดรูปมิ้งเนี่ย แล้วก็ไปแปะในปกอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนแอป Snow นี่นะคะแอป Snow ก็เอาไว้แต่งรูปให้มันแบบขาวๆวิงวิงเกาหลีเกาหลีนะคะ จะเป็นแอป InShot ก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะคะ ที่เอาไว้ตัดต่อวิดีโอแบบ แต่เป็นตัดต่อเล่นๆอะไรอย่างงี้เนาะเอาไว้ลง story KineMaster ก็มาใช้ทำใน KineMaster ด้วยปกคลิปนะ มานะคะจะเป็นแอป Precurl นะคะ ที่มิงแนะนำมากๆ คือมิงใช้แต่งวิดีโอเยอะมาก แล้วสีวิดีโอของเขาอะจะเป็นสีที่แบบฝรั่งฮิตๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะแอปนี้สามารถทำได้หมดเลยนะคะ เป็นแอปที่ดีนะคะสำหรับการแต่งวิดีโอ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแอป Google Translate นะคะนี้ก็เอาไว้แปลภาษาต่างๆ เวลาที่ไปในห้องเรียนใช่ไหมไม่เข้าใจอันนี้คืออะไร แล้วก็สามารถ search แล้วก็เขาจะแปลคำศัพท์มาให้เราได้เลยนะคะ สลับเป็นภาษาไทยอังกฤษอังกฤษไทยก็ได้ นี่นะคะ ก็จะเป็นแอป LINE ที่ดองไว้พันกว่าข้อความ ต่อมานะคะก็จะเป็นแอป Instagram นั่นเองค่ะลืมไปกด follow กัน ต่อมานะคะจะเป็นแอป Twitter นะคะ ก็จะเป็นรูปหรืออะไรต่างๆ ที่ไม่ได้ลง IG นะคะ จะมาลงใน Twitter ก็คือจะแตกต่างจาก IG นะ ถ้าใครไม่อยากพลาดก็มากด follow กัน ต่อมานะคะจะเป็นแอป TikTok ค่ะ มีคลิปเต้นเยอะแยะมากมายกับเพื่อนๆไปดูกันได้ค่ะ สนุก ต่อมาแอป V Live นะคะ จะเป็นแอปที่เราเอาไว้ดูไลฟ์ของศิลปินเกาหลี หรือว่าศิลปินที่เราชอบทุกๆคนนะคะ เป็นเกมกันบ้างนะ คือในเครื่องนี้ไม่มีเกมอยู่เกมเดียวก็คือเกม Slither.io นั่นเองนะคะ เป็นเกมเก่ามากๆเลยนะ เอาจริงๆ มันเป็นเกมหนอนนะทุกคน ต่อมานะคะเป็น YouTube Studio นะอันนี้ก็ใครที่ทำคลิปใน YouTube ก็น่าจะรู้กันนะคะ แอปนี้เอาไว้ทำเบื้องหลังของ YouTube ต่อมานะคะจะเป็นแอป Intro Maker เขาจะมี template ให้เรานะคะ เอาไว้ทำ Intro อันนี้ก็ปังเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องมาแบบทำ intro เองเลยนะ เขามี template มาให้แล้วเราก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ไป เสร็จจบปิ้งสวยงาม โอเคค่ะ ก็หวังว่าจะสนุกกันนะคะ แล้วก็แอปอันไหนที่มิงแนะนำเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปโหลดกันมาใช้ดูได้นะคะ คือที่มิงใช้เนี่ยคือมิงคัดสรรมาแล้วว่าเฮ้ยมันดีกับชีวิตประจำวันของเรานะคะ ที่สำคัญนะคะก็อย่าลืมไปลองโหลดแอป learnneo เพื่อนซี้วัยเรียนมากันดูนะคะ โหลดฟรีเรียนฟรีเลย เดี๋ยวมิงจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะ อยากให้ทำคลิปอะไรรีวิวอะไรพาเที่ยวไหน คอมเมนต์มากันได้เลยนะคะ มาพูดคุยกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ปุ่มกระดิ่งด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย